สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่านวันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องสำคัญมากๆในการบริหารจัดการองค์กรต่างๆนะครับคือเรื่องของการบริหารความคุ้มค่าของผลตอบแทนพนักงาน ซึ่งในประสบการณ์งานที่ปรึกษานะครับที่มีโอกาสพบเจอองค์กรต่างๆมากมายโดยเฉพาะองค์กรที่มีอายุเก่าแก่ สิ่งที่ทุกองค์กรเป็นกันก็คือเมื่ออายุงานพนักงานมากขึ้น หลายๆองค์กรก็เลือกรักษาพนักงานด้วยการโปรโมท บางทีไม่มีตำแหน่งก็โปรโมทยศ หรือแม้แต่พนักงานที่ไม่ได้ขึ้นตำแหน่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆกับ องค์กรก็คือองค์กรต้องจ่ายเงินเพิ่ม ซึ่งผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ เอ็ม ดี ต่างๆมักจะมีคำถามว่า เงินที่เราจ่ายเพิ่มแต่ละปีขึ้นเงินเดือนแต่ละปีนั้น องค์กรได้คุณค่าอะไรเพิ่มหรือไม่ คำถามสำคัญที่ผู้บริหารต้องถามและต้องแก้ ปัญหานั้นให้ได้ก็คือข้อแรกนะครับ องค์กรกำหนดฐานเงินเดือนอย่างไร ใช้วิธีไหน จะให้เท่าไหร่ดีในแต่ละตำแหน่ง อันที่สองนะครับ เวลาปรับเงินเดือนใช้วิธีไหนขึ้นเท่าไหร่ดี ใช้การประเมินเพื่อปรับขึ้นเงินเดือนแบบไหนสมเหตุผลหรือไม่ ซึ่งผมคลุกคลีอยู่กับ การประเมินผลต่างๆมาหลายปีนะครับบางองค์กรนะครับใช้พฤติกรรมที่พนักงานเป็น ขยันมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เอามาขึ้นเงินเดือน หรือแม้แต่บางองค์กรนะครับที่มีระบบประเมินผลแบบ KPI แต่ KPI ที่เขียนนั้นก็เป็น KPI ที่มาจากงานประจำ ทำงานชนิดเดิมปริมาณงานเดิมคุณภาพงานไม่ได้ต่างจากเดิม หัวข้อเดิมๆครับซึ่งเป็นงานรูทีนที่สำเร็จทุกปีอยู่แล้ว ก็เอามาขึ้นเงินเดือน ซึ่งแท้จริงนั้นนะครับสิ่งที่ทำอยู่นั้นคือเงินเดือนที่บริษัทจ่ายไปแล้ว อันนี้คือปัญหาสำคัญที่พบในหลายๆองค์กร และอีกคำถามหนึ่งนะครับณตอนนี้ตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในองค์กรนั้น ผู้บริหารก็จะมักมีคำถามว่าตำแหน่งไหนคุ้มค่าไม่คุ้มค่า คีย์สำคัญคือแล้วเราจะมีวิธีการบริหารจัดการความคุ้มค่านี้อย่างไร อยากให้ทุกท่านได้ดูภาพนี้นะครับในการบริหารผลตอบแทนของบุคลากร มันมีเงินอยู่สองส่วนนะครับคือเงินเดือนฐาน ซึ่งปัจจุบันไม่ได้จ่ายแค่เงินเดือนครับแบ่งเป็นค่าอื่นๆค่าตำแหน่งค่านู่นค่านี่ต่างๆที่เป็น ฟิกซ์ แต่ละเดือนนะครับกับเงินเดือนที่เราจะเพิ่มในแต่ละปี ซึ่งเงินเดือนฐานนะครับควรจะมาจากการประเมินค่างานและทำโครงสร้างเงินเดือน ซึ่ง detail ของการประเมินค่างานก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะเวลาประเมิน บางทีเราไม่ได้เอาทุกประเด็นมาอยู่ในการประเมิน และการจ่ายในโครงสร้างเงินเดือน บริษัทก็ไม่ได้มีเฉพาะตัวเงินเดือน นะครับ ส่วน การประเมินเพื่อขึ้นเงินเดือน ส่วนการประเมินเพื่อขึ้นเงินเดือน ตรงนี้เป็นคีย์สำคัญครับ เพราะหลายๆองค์กร ใช้การประเมินผลงานประจำปี ซึ่งเป็นตัวเลขหัวข้อชนิดงานเดิม ขอบเขตปริมาณงานเดิมมาประเมิน แล้วบอกว่านี่แหละเราจะขึ้นเงินเดือน ซึ่งการประเมินผลงานประจำปีแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ควรเหมาะอย่างยิ่งในการนำไปจ่ายโบนัส ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนโยบายนะครับว่าองค์กรของเราจะจ่ายโบนัสจากอะไร อย่างเช่น จ่ายโบนัสจากผลงานที่ทำ และความยากลำบากของพนักงานที่ร่วมต่อสู้กันมา ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ แต่ถ้าถามว่าต้อง เพิ่มเงินเดือนให้ ก็ต้องดูว่าพนักงานเหล่านั้นนะครับ ได้สร้างคุณค่าให้องค์กรเพิ่มแบบไหน เพราะคีย์สำคัญคือเงินเดือนขึ้นแล้วเอาคืนไม่ได้ ดังนั้น สิ่งที่องค์กรต้องทำให้เกิดให้ได้นะครับ ก็คือณเมื่อพนักงานนะครับ มีอายุงานมากขึ้น มียศสูงขึ้น มีตำแหน่งสูงขึ้น สิ่งที่องค์กรต้องดีไซน์ก็คือ ออกแบบหน้าที่หรือขอบเขตความรับผิดชอบ ให้สอดคล้องกับการเติบโตของเขา สอดคล้องกับเงินที่จ่ายเพิ่ม ในเรื่องของการ ทำโครงสร้างเงินเดือนต่างๆนั้นนะครับ สิ่งสำคัญก็คือบริษัทต้องมีการกำหนดเกณฑ์ในการประเมินค่างาน นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ธุรกิจว่าแต่ละธุรกิจเหมาะกับการใช้เกณฑ์แบบไหน นะครับ ความซับซ้อนของการประเมินค่างานก็คือ หลายๆเรื่องเราไม่ได้เอาไปใส่ในเกณฑ์ประเมินค่างาน ดังนั้นตอนประเมินค่างานหากเราได้ตัวเลขการประเมินค่างานออกมาแล้ว เราต้องรู้เสมอว่าอะไรที่เรารวมเข้าไปและไม่ได้รวมเข้าไปในค่างาน นะครับ เพราะเงินที่ จ่ายทั้งหมดควรสะท้อนค่างาน ค่าตัวและค่าตลาดนะครับ หลังจากที่เรากำหนดเกณฑ์แล้วนะครับ เราก็ทำการประเมินค่างานของตำแหน่งต่างๆในองค์กร นะครับ ว่าตำแหน่งไหน นะครับ เทียบกับเกณฑ์ที่เราวางไว้นั้นมีค่างานเท่าไหร่ ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับ ตัวเลขนี้ไม่ได้สะท้อนคุณค่าทั้งหมด เพราะบางครั้งเราไม่ได้รวมบางเรื่องเข้าไปใน criteria หลังจากนั้นนะครับที่เราทำการประเมินค่างานแล้วนะครับ เราก็จะทำการจัด Job Grade นะครับ ซึ่งตัว Job Grade ก็จะไปเชื่อมโยงกับ โครงสร้างของเงินเดือน โดยตรงนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วก่อนทำตรงนี้นะครับ ทางบริษัทต้องมีการวางให้ดีนะครับว่าบริษัทมีการจ่ายเรื่องไหนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ หลังจากที่ทำ job grade แล้วนะครับกำหนดเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดของแต่ละตำแหน่งนะครับ ซึ่งที่มาก็คือมาจากการสำรวจนะครับ แต่หลายๆธุรกิจไม่สามารถหาข้อมูลสำรวจที่ใกล้เคียงกับธุรกิจตัวเอง ชนิดเดียวกันพื้นที่ใกล้เคียงกัน ขนาดองค์กรใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้ข้อมูลซึ่งองค์กรสืบหาหรือเก็บมาเอง อย่างเช่นจากการสมัครงานนะครับ สมัครแล้วเปิดสมัครแล้วไม่มีคนเข้ามา หรือพนักงานที่ลาออกไป อันนี้คือวิธีการต่างๆที่องค์กรต้องใช้นะครับ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล หลังจากที่เรามีการกำหนดเงินเดือนในแต่ละตำแหน่งแล้วกำหนดเงินเดือนในแต่ละกระบอกแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวโครงสร้างเงินเดือน ซึ่งตัวโครงสร้างเงินเดือนนี้อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราทำโครงสร้างเงินเดือน โดยส่วนใหญ่เราทำหมายถึงตัวเงินเดือน แต่ในองค์กรเองมีเงินอื่นๆที่เราจ่ายนะครับ ดังนั้นเวลาเราทำโครงสร้างเงินเดือนต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาเทียบกับสิ่งที่เราจ่ายไปว่าในตำแหน่งต่างๆที่เราจ่ายนั้นนะครับ มีตำแหน่งไหนที่เราจ่ายต่ำกว่าเกณฑ์ต่ำสุด หรือเราจ่ายมากกว่าเกณฑ์สูงสุด หรือแม้แต่บางคนที่เราไม่ได้จ่ายมากกว่าเกณฑ์สูงสุดนะครับ แต่ใกล้จะถึงเพดานของกระบอกเงินเดือนนั้นนะครับ และอายุงานของพนักงานก็เหลืออยู่หลายปี ดังนั้นนี่คือโจทย์สำคัญที่ผู้บริหารจะต้องบริหารจัดการ นี่คือรูปของการกำหนดฐานเงินเดือนเดิม แต่ทีนี้ในส่วนของการให้เงินเดือนเพิ่ม เราจะมีวิธีการกระบวนการอย่างไรนะครับ ในหลายๆองค์กรนะครับ มีการทำระบบประเมินผลงานนะครับ ซึ่งบางองค์กรก็มีรูปแบบที่ค่อนข้างชัดนะครับ ว่าเราจะประเมินผลงานด้วยตัวของ KPI นะครับ ซึ่งก็ออกแบบกันไป แต่สิ่งที่ผมพบเจอค่อนข้างมากนะครับ ก็คือสิ่งที่แก้ไม่ตกก็คือ KPI ของหลายองค์กร ก็คือการนำงานประจำรูทีนนะครับ ซึ่งประสบผลสำเร็จใน KPI ข้อนั้นอยู่แล้วมาทำการประเมิน แล้วก็บอกว่านี่แหละคือเกณฑ์ในการขึ้นเงินเดือน จากประสบการณ์ผมนะครับ ใบประเมินผลงานเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะประเมินให้ดีให้ตอบโจทย์สำคัญต้องตั้งโจทย์ก่อนครับว่าการประเมินนั้นๆเราจะใช้ทำอะไร ถ้าประเมินเพื่อจ่ายโบนัสอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถออกแบบที่ไม่ซับซ้อนได้ ใช้ผลงานเดิมได้ เอาพฤติกรรมมาเพิ่มได้ แต่ถ้าจะประเมินเพื่อจ่ายเงินเดือนเพิ่ม อันนี้สิ่งสำคัญนะครับ ต้องมองว่าเราจะใช้การประเมินแบบไหนเพื่อสะท้อนว่าพนักงานมีศักยภาพมากขึ้น สามารถทำอะไรให้เรามากขึ้น การทำอะไรให้เรามากขึ้นความหมายคือหนึ่งปริมาณงานที่เขารับผิดชอบมากขึ้นหรือไม่ อันที่สองนะครับคือชนิดงานที่สามารถทำเพิ่มได้หรือไม่ โดยเฉพาะสังเกตง่ายๆนะครับหน่วยงาน support ต่างๆนะครับเขาทำงานชนิดใหม่ให้เราและเป็นประโยชน์ต่อองค์กรหรือไม่ หรือสามารถทำงานโปรเจกต์ที่เกิดการพัฒนา แล้วสร้างประโยชน์คุณค่าให้กับองค์กรได้หรือไม่ อันนี้คือ key สำคัญนะครับ สำหรับเครื่องมือในการบริหารความคุ้มค่าของพนักงานนะครับ โดยหลักการสำคัญก็คือว่าในตำแหน่งงานนั้นเขามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมจะให้ทุกท่านดูภาพนี้นะฮะ ในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนั้นนะครับ บริษัทควรจะมีการ วางในเรื่องของ job นะครับว่าเขามีหน้าที่ที่รับผิดชอบอะไร หลังจากที่เราได้วางระบบ job ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำ job เหล่านี้นะครับ มากำหนดในเรื่องของกลุ่มของ job นะครับ Basic Standard Professional แล้วก็ Advanced นะครับ แล้วก็กำหนดในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความสำคัญของ job ต่างๆ ว่าตำแหน่งงานนั้นๆนะครับ ต้องให้ความสำคัญกับ job ไหนนะครับ มากน้อยแค่ไหน หลังจากนั้นนะครับ พอเราวางระบบต่างๆแล้วนะครับ เราสามารถเอา job ตรงนี้มาประเมินได้นะครับว่า เมื่อเทียบกับเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดของตำแหน่ง นั้นๆแล้วนะครับ และเทียบกับ job ต่างๆที่เขาทำนะครับ เราก็จะสามารถประเมิน เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็น ห้า ระดับ ซึ่งในแต่ละระดับนั้นนะครับ เราก็สามารถจะคำนวณเป็น เงินเบื้องต้นที่เราตอบแทนกับพนักงานนะครับ โดยเทียบจากเงินต่ำสุดและสูงสุดของโครงสร้างตำแหน่งนั้นๆนะครับ ประเมินออกมาได้จากงานที่เขาทำได้นั้นเหมาะสมแล้วเราควรจะจ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับเงินเดือนแล้วเราก็จะบอกได้ว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่านะครับ ซึ่งบางตำแหน่งเราจะพบว่าเอ้ยสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยนะครับ ทำให้ได้มากกว่าที่บริษัทได้จ่ายเขา กับในบางตำแหน่งเองนะครับ เราจะพบว่า เราจ่ายมากเกินนะครับกับสิ่งที่ เขาทำให้กับองค์กรนะครับ อย่างเช่นบางบางตำแหน่งนะฮะเราประเมินออกมาแล้วนะครับ คุณค่าเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับ แต่เราจ่ายไปแล้วประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้คือเฉพาะตัวเงินเดือน แล้วอย่าลืมว่าเรามีค่าอื่นๆอีกมากมายที่เราจ่าย ดังนั้นอันนี้คือคีย์สำคัญในการบริหารจัดการนะครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือเครื่องมือที่เราใช้บริหารจัดการความคุ้มค่าของพนักงาน ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงนะครับจะมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เรา ต้องจ่ายพนักงานมากกว่าความคุ้มค่านั้น อย่างเช่นค่าตลาด หรือความจำเป็นอื่นๆที่ต้องจ้างพนักงานคนนั้นไว้ แต่อย่างน้อยนะครับผู้บริหารก็มีเครื่องมือ ที่ใช้อ้างอิงในการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม เพื่อให้การบริหารจัดการ ความคุ้มค่าของการจ้างพนักงาน สอดคล้องกับคุณค่าที่เขาสร้างให้กับองค์กรนะครับ หวังว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริหาร และนำไปต่อยอดในการบริหารจัดการความคุ้มค่าของพนักงานต่อไปครับ